สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับไพ่ Pick a Deck นะคะ มาดูหัวข้อของไพ่ Pick a Deck ก็คือ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ ณ ตอนนี้นะ มีผลตั้งแต่วันนี้ถึงวัน มีผลตั้งแต่วันที่เราดูนี่แหละ ไปถึงวัน เจ็ดวันนะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา หรือรู้สึกยังไงกับเรานะ มีสามกองนะคะ ให้เลือกได้เลย กองที่หนึ่งอ่ะนี่จะให้เป็นกองที่หนึ่งก็คือไพ่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กองที่สองค่ะ กองที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะ กองที่สาม ก็จะเป็นไพ่ตัวนี้นะคะ ลองตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นไว้ แล้วก็มาทายและเดาดูซิว่าเขาคนนั้นคิดยังไง อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ เพราะว่ามันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะ หรืออาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ฟังไว้นะคะ อ่ะเล่นเพื่อความสนุกสนาน อย่าจริงจังจนมากเกินไป มันเป็นการเล่นเกมนะคะ อ่ามากองที่หนึ่งก่อนเลย เดี๋ยวนี้ขอเก็บไพ่ก่อนเนาะ ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนนั้นนะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับเราคะ ขอไพ่ซิ ค่ะ มาเริ่มกองที่หนึ่งเลยนะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ขอไพ่ค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ คนคนนั้น หกเหรียญ เขาอยากให้คุณ take action หาเขาบ้างค่ะ สิบดาบ เขารู้สึกไม่โอเคเลย เขาเจ็บมาก เขาต้องการความชัดเจนจากคุณค่ะ The World ค่ะ เขาอยากเจอคุณ อยากไปหาคุณค่ะ อยากสื่อสาร อยากพูดคุย อยากให้คุณเป็นคนที่ทักเขาไปก่อนบ้าง มันเหมือนเป็นการที่เขาก็อยากเอาชนะคุณเช่นกัน แต่เขาก็ยังอยากที่จะประคับประคองอยู่ เขารู้สึกเขามีชัยถ้าสมมติคุณติดต่อไปและสื่อสารไป เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาคิดถึงนะ อืม เขาก็ชอบคุณอยู่เหมือนกัน แต่ The Hangman ค่ะ เขาคิดว่าคุณน่าจะไม่ชอบเขาทีเดียว เพราะคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ แล้วดูเหมือนคุณก็เป็นคนที่แบบแข็งๆ โกรธๆเช่นกัน แข็งๆ แบบแข็งใส่เขา พูดกับเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะ มันเหมือนเป็นการที่คุณ อาจจะมีการพูดคุยกันบ้าง แล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยลงรอย ไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ แต่ไพ่บอกนะ สิบดาบ เขารู้สึกว่าไม่โอเคเลยกับความสัมพันธ์นี้ ต่างคนก็ต่างอยากเอาชนะนะคะ เขาก็คิดมากเหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปกันได้ต่อไหม เขายังประคับประคองอยู่นะ เขาไพ่บอกเขายังอยากที่จะประคับประคอง อยากจะพาคุณไปเที่ยวนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล เขามีเกณฑ์ที่จะพาคุณไปเที่ยว อ่า เที่ยวอะค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ชาวราศีตุล ชาวราศีกุมที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ย เขารู้สึกยังไง เขาอยากจะพยายามกับคุณนะ คุณเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์เลยล่ะ นะ เขาอยากจะแบบ พูดคุยกับคุณ แต่ด้วยความที่เขาเห็นว่าคุณน่าจะมีความลับ และคุณน่าจะมีครอบครัวแล้วเช่นกัน คุณอาจจะผ่านการแต่งงานหรือผ่านมีการครอบมีครอบครัวแล้วนะ ไพ่บอกว่าเขาก็อยากมีชัยกับคุณน่ะ แต่ดูเหมือนคุณไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยแคร์เขาเลย สามถ้วยค่ะ เขาอยากจะเป็นเพื่อนคุณก่อนก็ได้ เป็นอะไรก็ได้นะคะ ไพ่เดทอาจจะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะไปกันไม่ได้ต่อ แต่ไพ่บอกว่า เขาก็รู้สึกอยากที่จะพูดคุยและสื่อสารหรือพยายาม อยากเจอคุณอยากจะไปหาคุณอยากจะสื่อสารตลอดเวลา เขาพยายามนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม ถ้าจากไพ่นะคะ แล้วไพ่ มันเหมือนเป็นการที่เขาก็อึดอัดใจ เขาอยากจะพูดความในใจของเขา แต่คุณไม่สนใจเขาเลย คุณไม่แคร์เขาเลย คุณเห็นเขาเป็นแค่เพื่อน อืม ขอไพ่หน่อยค่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับเราคะ เขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่เขาชอบคุณน่ะ Judgment เขารักอ่ะ เขาชอบเลยอ่ะ ขอได้คุยได้พูดคุยกันไปนานๆได้ไหม นะ สามกระทาค่ะ เขาหวังไว้อ่ะ หวังว่าอนาคตจะได้แบบมา อ่าเป็นคู่กันหรือเป็นคนรักกันจริงๆนะคะ ถ้าจริงๆในที่นี้มันเหมือนเป็นการที่ อ่าคุณเป็นคนรักอยู่แล้ว ถ้าคุณคิดคิดถึงเขาอะนะ ถ้าคุณเป็นคนรักกันอยู่แล้วนะ ก็ไพ่ได้มาบอกว่า เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นในฉบับเพื่อนไปก่อนจะดี เพราะว่าการที่เป็นแฟนเป็นคนรักจนมากเกินไปมันทำให้เขารู้สึกอาจ รู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ อ่า อาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมา ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ราศีเมถุนนะ ก็จะมีเกณฑ์ที่เขาจะมีเกณฑ์ที่จะวางแผนอนาคตกับคุณอยู่ค่ะ แต่ด้วยความที่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็เหนื่อยเหมือนกันกับการที่คบคุณอาจจะเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่เขาก็คิดที่จะวางแผนไปกับคุณอยู่นะ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะสามเหรียญอ่าถ้าจากไพ่หกเหรียญกับสามเหรียญเนาะนี่คิดว่าน่าจะเป็นการที่ไม่คุณหรือเขาเป็นคนที่สายเปย์นะ ไม่คุณและเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่ยืมตังกัน นะถ้าจากไพ่นะคะ ถามว่าเขาจะให้คืนไหมให้คืนอยู่ค่ะแต่เหมือนเขาเอาไป ในเรื่องของที่เขาฉุกเฉินนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งเก่าๆที่มันแย่ไปมันจะดีขึ้นเพราะมีไพ่เดทเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูซิ แนวโน้มอนาคตข้างหน้า คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ คุณจะเป็นยังไงกันต่อคะ คุณตัดกันไม่ขาดหรอก คุณจะชัดเจนกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ไพ่บอกว่ามันมีบ้างที่เสียใจ มีบ้างที่ทำให้คิดมาก ทำให้คิดหนัก ทำให้เสียใจ ทำให้รู้สึกอึดอัด ทำให้รู้สึกแบบ น้อยใจ รู้สึกบางทีเขาก็มีความโลกส่วนตัวสูง ทำตัวหนันล้า ทำตัวโสด ไพ่บอก judgment แล้วก็ไพ่ The Lover คุณเป็นสิ่งที่สิ่งสิ่งที่พระเจ้าประทานมาซึ่งกันและกันนะ อาจจะมีทุกข์บ้าง มีสุขบ้าง มีความรัก in love บ้างนะคะ Temperance ค่ะ เริ่มต้นใหม่ดีที่สุดนะ ช่วงนี้คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะ มาสื่อออนไลน์จากทั้งนั้น แต่คุณก็ถือครีมถือครีมถือดาบ ก็เหมือนเป็นการที่ใครเข้ามา คุณจะเป็นคนที่แบบดูๆอาจจะป้องกันตัวเองไว้ทีเดียว คุณอาจจะยังไม่ชอบใครสักทีเดียวเนาะ ไพ่บอกว่า เขาจะมีความพยายาม เขาจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงในให้คุณในเรื่องของการที่มีตัวเลือกเข้ามาเยอะจริง เขาจะแบบเหมือนเคลียร์หรือมีการที่ตัดสินใจจะทำอะไรให้ชัดเจนค่ะ อืม ปิดท้าย ปิดท้ายแล้วก็หน้าหลัง อ่ะ ประมาณนี้ หน้าหลังก็คือเขาจะทำอะไรให้ชัดเจนนะคะ ในเรื่องของบุคคลที่สาม ในเรื่องของคนที่หลายๆคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เขาจะเคลียร์ให้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีตุล ราศีมังกร ราศีกัน ราศีธนู เมถุนค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ สำหรับ ช่วงนี้คุณอาจจะดูดี มีเสน่ห์นะ เขาหลงไหลในตัวคุณค่ะ อ่ารอวันเวลาค่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงของคุณ ไพ่บอกว่านั่งรอเลย เดี๋ยวประตูจะเปิด นะ มันจะถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงของคุณ ใช้เวลานิดนึงนะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ดูเห็นไหม ไพ่แบบเหมือนคนที่จะตกตึกละ โดยที่คุณไม่กลัวอะไร ความรักความสัมพันธ์นี้คุณอย่าไปกลัวค่ะ เชื่อได้ว่าคุณยังไปกันได้ต่อนะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยนะ ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ค่ะ เดี๋ยวมากองที่สองกันเลยดีกว่า สำหรับกองที่สองค่ะ กองที่สองค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเราคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา เขาอยากพาให้คุณไปถึงฝั่งค่ะ มีห้าดาบ เขาไม่อยากทะเลาะกับคุณเลย หยุดทะเลาะได้ไหม อืม เขาโกรธคุณนะ หกเหรียญ เขาอยากให้คุณง้อ อยากให้คุณเป็นคนที่ take action หาเขาบ้าง แต่บอกเลยนะ สี่กระทา เขายังมีความมั่นคงกับคุณค่ะ เขาอาจจะสับสนตีกับตัวเองอยู่ หนึ่งกระทาค่ะ เขาก็ยังอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณอยู่ อยากที่จะวางแผนไปกับคุณอยู่ วางแผนถึงอนาคตด้วยกันอยู่ค่ะ แต่ในที่นี้เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเงียบไปอ่ะ เขาก็คิดหนักละ กับการที่คุณเริ่มนิ่งเงียบ จากที่คุณแต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่ตื้อหรือตามเขา ไพ่บอกค่ะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเงียบกับเขามาก เขารู้สึกคิดตระหนักแล้วอะ ว่า คุณจะปล่อยเขาหรือเปล่า เขาก็รู้สึกว่ามีความลังเลแหละ ว่าจะเอายังไงดี ใจก็คิดว่าคุณก็คนเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกมากเลยอะ เขาเหนื่อยอะ เหมือนเขาพยายามกับคุณมาเยอะแล้วอะ ด้วยความที่ห้าถ้วยค่ะ เขามองจุดบกพร่องของเราอะนะ ไม่มองถึง ถึง ปัจจุบันน่ะ เขากลัวคุณจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เขาคิดมากคิดหนักอะ แต่ไพ่เดอะซันมีทางออกนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้หยุดแค่นี้ มันยังไปกันได้ต่อนะ เพราะมีไพ่เดอะซันเปิด ปิดท้าย แล้วก็ หน้า หน้าก็หกกระทา ยัง เอ้ย หกดาบค่ะ ยังไปกันได้ต่อ ก็คือเหมือนยังพากันไปถึงฝั่ง มีเดอะซันปิดท้ายไปได้ต่อค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ มันอาจจะเป็นในที่นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีตัว อ่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วอ่ะ ที่คุณคุยเนี่ย แต่เขาก็เหมือนประมาณที่ว่า เหนื่อยเหมือนกัน อยากจะ อยากจะแบบให้คุณแบบเข้าใจเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือผ่านการแต่งงานนะ อาจจะเป็นชาวราศี อ่า ยังไม่มีชาวราศีอะไรเนาะ งั้นเดี๋ยวมาดูซิ เขารู้สึกยังไงกับเราต่อ สิบถ้วย อ่า สองดาบ หนึ่งกระทา ในที่นี้มันเหมือนเป็นการที่เขาคิดแหละว่า เขาอยากให้เราเป็นคนในครอบครัว ปัญหามันก็ต้องแก้ไขกันไปเนาะ คือเขาก็มีครอบครัวด้วยแหละ ดูท่าจากไพ่นะ มันมีสามดาบขึ้นมา เขามีครอบครัวด้วย แล้วก็เขา อาจจะมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันกับคน คนรักเขา นะ แต่เขาก็รักเราเช่นกันน่ะ เขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันมีสามดาบ มันเป็นอะไรที่มันเป็น ที่มันเป็นรักสามเศร้า เขาสับสนกับตัวเองอยู่ว่าเขาจะเอายังไงต่อ เขารู้สึกว่าคุณไม่แคร์เขาบ้างเลยอ่ะ เขาก็รอรอให้คุณมาเปลี่ยนแปลงนี่แหละ ไพ่เดทความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะจบไปแต่ไพ่บอกว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่กันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาพยายามที่จะให้มันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะเขาอาจจะมีลังเลบ้างในความรักความสัมพันธ์นี้แต่ไพ่บอกค่ะ นะต้องให้เวลาเขานิดหนึ่ง เวลาที่แบบเหมือนเขาจะต้องเคลียร์อะไรบางอย่างของเขา นะคะอาจจะเป็นชาวราศีธนูราศีพิจิกที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มาดูซิแนวโน้มเขาคิดยังไงคะ ค่ะมาดูแนวโน้มนะอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงเอ่ย เขาจะทำยังไงกับคุณ The Moon คือเขายังยังกักคุณไว้อยู่แหละเพราะเขายังกลัวที่จะเสียคุณไปอ่ะ ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะมาง้อคุณอยู่อ่ะ เขายังมองสิ่งที่เป็นคุณอยู่นะคะ The Sun ค่ะมีทางออกของมันอยู่เนาะไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆค่ะ นะ ยังไงเขาก็กลับมาสมหวังอยู่ค่ะอาจจะกลับมาแบบกระทันหันด้วยโดยที่คุณคิดว่าเขาคงจะไม่กลับมาแล้วอ่ะเขาคุณคิดว่ามันสิ้นสุดแล้วอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ อ่าแล้วก็มันเหมือนเป็นการที่ ไพ่ The Lover ก็เหมือนประมาณที่ว่าแบบ เขายังรักและยังห่วงหาเขายังไม่อยากเลิกกับคุณอ่ะ เพราะมีสองถ้วย เขาคิดแล้วว่าจะต้องเป็นคุณน่ะ แต่ด้วยความที่แปดดาบอ่ะเขารู้สึกอัดใจเหมือนกันซึ่งเขาอ่ะ จะพยายามกับคุณไม่ได้ คือเหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่าให้คุณอ่ะรอเขาก่อนได้ไหมเพราะดูจากไพ่แล้วก็คือเขาอาจจะมีตัวเลือกจริงๆแต่เขาก็ไม่ได้เลือกสิ่งนั้นเขาคิดว่าเขาคิดจะเลือกคุณเขารักคุณน่ะ แต่คุณจะให้โอกาสเขาอีกไหมก็ต้องดูในที่นี้นะคะว่าอ่า ลูกดวงอยากจะให้โอกาสเขาอีกไหมนะคะ ชาวสองก็ได้แต่แบบ คิดมากแหละดูแล้วอ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่สายเปย์นะ เขามีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาพูดคุยกับเราถ้าใครเงียบนิ่งหายไปนะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยกับเรามาเริ่มต้นใหม่กับเราแบบกระทันหันปุ๊บปั๊บเลย อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนค่ะ และราศีพิจิกค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำหน่อย การกลับมาค่ะดูเหมือนแล้วเหมือนถ้าคุณอาจจะนิ่งเงียบกันไปไพ่บอกนะกิฟมีเกณฑ์ที่จะกลับมานะ ตอนนี้รักษาแผลใจตัวเองให้ดีที่สุดค่ะซ่อมแซมให้ได้นะ พยายามดูแลตัวเองไว้ใจในความคิดตัวเองค่ะอย่าคิดจนมากเกินไปอย่าคิดมโนจนมากเกินไปนะคะ มาดูกองที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะอย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะเล่นเป็นเกมทายใจค่ะ ว่าเขาคิดยังไง ค่ะมากองที่สามเลยค่ะ เขารู้สึกเขารักคุณนะคะ คนนี้น่าจะเป็นสายเปย์เนาะ เขารู้สึกเขามีชัยมาก มีเกณฑ์ที่เขาจะชัดเจนและตัดสินใจที่จะชัดเจนค่ะโอ้สายเปย์จัง อืมเรื่องการเงินเข้ามาเลยคนนี้น่าจะเป็นการเงินที่เขาน่าจะสะพัดเนาะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอยากจะแฮปปี้กับคุณค่ะเขาคิดมากอยู่นะว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะไปกันได้ต่อไหมนะเขาก็พยายามไปเรื่อยๆค่ะแต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยแคร์ในความรู้สึกเขาเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะให้ของขวัญคุณเนาะดูจากไพ่แล้ว เขาอยากให้คุณเป็นครอบครัวกับเขา มีเกณฑ์ที่เขาจะขอคุณแต่งงานด้วย มีเกณฑ์ที่เขาจะขอคุณแต่งงานไม่ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะขอคุณไปอยู่กับเขานะคะ ดูจากไพ่แล้วก็เหมือนมีไพ่เดซันเขาอยากมีลูกกับคุณเขาอยากจะให้คุณมีลูกให้เขา นะคะ ในที่นี้เจ็ดดาบเขาอาจจะมีการที่แบบแอบทำอะไรลับหลังในที่นี้อาจจะเป็นในทางที่ที่ดี เพราะว่าอาจจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์ให้กับคุณได้เช่นกันถ้าใครไม่ได้พูดคุยกันนะคะ อ่าในใจเขาคิดแหละว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์เขายังรักคุณอยู่เขากลับมาเริ่มต้นกับคุณเขาจะมาง้อคุณค่ะนะเขามาง้อแบบว่าให้เพื่อนช่วย ไม่ใช่เป็นตัวเขาที่จะมาช่วยเอง The Fool ค่ะ เขาคิดว่า เขาคิดว่ามันโอเคสำหรับเขาแล้ว ชัดเจนกับ กับเราแล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูราศีตุล นะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับเราบ้างอีกคะ เขาอยากจะคุยกับคุณอยากจะให้ของขวัญกับคุณเขารู้สึกขาดคุณไม่ได้ ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาใครที่ไม่ได้พูดคุยก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะคนคนนี้นะสิ่งเก่าๆที่มันจบไปสิ่งเก่าๆที่มันแย่มันจบไปค่ะไพ่เด่นนะจะกลับมานะคะคนรักเก่าคนคนนี้แหละจะกลับมานะสามเหรียญเขาจะกลับมาให้คำมั่นคำสัญญาไพ่บอกว่า The Star ค่ะคุณสมหวังในความรักครั้งนี้ นะและด้วยความที่แบบว่า คุณอาจจะนั่งรอรอรอเขาจริงๆไพ่บอกว่ารอแล้วก็สมหวัง ดั่งที่คุณรอไว้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกค่ะ ราศีกุมที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูดีและมีเสน่ห์มากเลย ในครั้งนี้ที่เขามาเจอคุณนะคะ ไหนดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ เป็นยังไงกับกองสามคะ สเตรนเขามีความเกรงกลัวคุณมากขึ้นแล้วค่ะ มีหนึ่งเหรียญค่ะ เขาใส่เปย์อยู่เนาะ ด้วยความที่ว่าเจ็ดดาบเขาอาจจะแบบเหมือนทำตัวลับๆล่อๆเหมือนมีเกณฑ์ที่จะมาง้อหรือมีเกณฑ์ที่จะมีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะไพ่บอกค่ะ เขารู้สึกสับสนกับตัวเองอยู่นะ เขาพยายามใจเย็นค่ะ เก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญเขารู้สึกแฮปปี้มาก ที่มีคุณนะ แปดเหรียญเขาอยากให้คุณใส่ใจเขามากขึ้นนะคะ สองเหรียญค่ะ เขายังอยากที่จะประคับประคองกับคุณค่ะ เขาอาจจะมีความรักกับคุณจริง แต่ไพ่ The Star ค่ะ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาหวังเอาไว้ให้นะคะ คุณก็ดังที่สมหวัง ไพ่ Wheel of Fortune ปิดท้ายค่ะ คุณจะมีเกณฑ์ที่แบบ อืม มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีของคนรักนี่แหละ นะ เหมือนเขาจะเปลี่ยนแปลงให้คุณอะ ไพ่ ไพ่ชุดสามสวยมากเลยอะ ก็คือความรักความสัมพันธ์ของคุณแฮปปี้มากจริงๆนะ ไพ่แบบเหมือนเขาอยากมีลูกกับคุณอะ อยากจะ ทำให้คุณมีครอบครัว อยากให้คุณเป็นครอบครัวเขานะ เขาด้วยความที่เขาแบบว่าพยายามใจเย็นกับความรักความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบเหมือน เหมือนประมาณว่าเก้าเหรียญเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณเขารู้สึกแฮปปี้รู้สึกมีความสุขมากนะคะ เขารู้สึกแบบอยู่กับคุณแล้วเขาใจเย็นมากขึ้นค่ะ อยากจะมีคุณตลอดเวลา อยากที่จะแบบ ไปกับคุณได้ อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ นะ ไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่เยอะมากเลย อยากจะ มีของขวัญให้ดูแล้วนะ แล้วก็อยากจะพูดคุยกับคุณด้วย เขาแอบส่องแอบดูคุณตลอดเวลาเลยค่ะ เขาใส่ใจคุณรายละเอียดทุกอย่าง อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ราศีกุมที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ความซื่อสัตย์ค่ะ ไพ่แนะนำความซื่อสัตย์ของคุณค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โอเค ไว้ใจในความคิดว่าเขาจะซื่อสัตย์กับคุณไหม คุณไว้ใจในความคิดตัวเองนะ คุณอย่าไปมโนนะ พูดไว้เลย อย่ามโนค่ะ เขาแอบส่องแอบดูความเคลื่อนไหว ว่าจะเข้ามาหาจังหวะคุณหรือจะเข้ามายังไงแบบในรูปแบบไหนค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่เขาอยากจะได้ เขาอยากจะให้ของขวัญคุณ แล้วก็อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ ไม่แน่อาจจะขอแต่งงานเลยก็ได้นะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อ่าขอบคุณนะคะที่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ